สวัสดีครับ วันนี้นะครับพามาเดินเล่นที่ ShowDC เป็นห้างแห่งใหม่กลางกรุงเทพนะครับ อยู่บริเวณ RCA นี่เองนะครับ รู้ไหมครับว่าที่ ShowDC นะครับก็ห้างของที่เกาหลีนะครับหลักๆถ้าใครเคยไปช้อปปิ้งที่ Duty Free นะครับก็อาจจะเห็นลอตเต้ Duty Free ใช่ไหมครับ เจ้านั่นแหละนะครับห้างนี้ เพราะฉะนั้นกลิ่นอายของความเป็น ShowDC ที่นี่นะครับความเป็นเกาหลีอะขนาดวันนี้ครับมางานเปิดตัวใช่ไหมครับมีสื่อมวลชนมา ก็จะมีนักร้องเกาหลีมาร่วมเปิดคอนเสิร์ตที่นี่ด้วยนะครับเดี๋ยวพาเดินทัวร์กันดีกว่ารู้สึกว่ามันจะเปิดไม่ค่อยครบนะครับยังเปิดแค่บางส่วนเท่านั้นเองเดี๋ยวตามไปดูกัน น่ารักเลย เอาแบง โอ้ย ห้าสิบบาท หูฟังน่ารักมาก ร้อยเดียว สองร้อย โอ้ยกำลังหานี่อยู่เลยอ่ะร้อยเดียว เอา เคสซัมซุงเยอะมากห้าสิบบาท ร้านนี้คือมีแต่ของเกาหลีกันเลย ห้าสิบบาท ห้าสิบบาท ความเป็นเกาหลีเนี่ยผสมผสานกับความเป็นไทยด้วยนะครับ มันก็จะมีโซนที่มันเป็นเอ่อ Korea Street ใช่ไหมครับก็จะเป็นแนวศิลปะวัฒนธรรมของที่เกาหลีเป็น K-pop นะครับ แล้วก็ศิลปะวัฒนธรรมไทยก็มีเช่นเดียวกัน อย่างที่เดินดูนะครับก็จะมีเรื่องของป่าหิมพานต์นะครับแกลเลอรี่ความเป็นไทยนะครับเป็นวัดต่างๆมีศิลปะการชกมวยแล้วก็เป็นนะครับเป็นแกลเลอรี่ซิตี้ที่โชว์ความเป็นไทยรูปสวยมากๆนะครับมีเรื่องของอาหารไทยก็มีที่นี่นะครับในเรื่องของอาหารเนี่ยก็มีร้านชื่อดังต่างๆจากเกาหลีเนี่ยมาเปิดที่นี่บิงจูนี่มีหลายร้านมาก จะมี Duty Free ด้วย แต่ว่าผมยังหาไม่เจอ เดี๋ยวจะไปดูว่า <laughs> คิดว่าน่าจะยังไม่เปิดนะครับ เนี่ยเขาจะมีโซนที่เขาขายแบบอาหารแห้งของไทย เยอะมากอะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นลักษณะของผลไม้อบแห้งนะครับ เป็นห่อๆคาดว่าน่าจะขาย นักท่องเที่ยวนะ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเป็น สินค้าไทยอ่ะ เป็นของไทย อืม ดูดิ เลอะเลยอ่ะ ใหญ่มาก เหมือนที่ Duty Free บ้านเรา เวลาใครไปสนามบินเราจะเห็นมันมีโซนอย่างเงี้ยเราฝรั่งซื้อกันเยอะมาก นอกจากที่กิน ที่ช้อปปิ้งนะครับ entertainment ส่วนหนึ่งของที่นี่มีก็คือนี่ครับหิมพานต์อวตารเป็นโรงละครด้วย แต่ว่ายังเราก็ยังไม่รู้นะว่ามีอะไรบ้าง ลักษณะคล้ายๆกับอักษราที่ King Power รางน้ำแต่เล็กกว่า น่าจะเป็นการแสดงของไทยนะ เพราะว่าเหมือนที่นี่เขาวางไว้ให้เป็น hub ของพวก tourist นะครับ คิดว่าทัวร์เกาหลีน่าจะมาลงที่นี่เยอะ รวมถึง target ทัวร์จีนด้วยแน่ๆ ตรงนี้ผมอยู่ที่ Traveler Lounge นะครับ มันจะมีให้บริการที่ชาร์จแบต โซนนั่งพัก แล้วก็ช่วยเหลือดูแลด้านการท่องเที่ยวที่นี่ด้วย หนังสือเต็มเลยอะ ไม่รู้ว่าใช้ได้จริงไหม ไปได้นะเนี่ย รู้แล้ว หนังสือปลอม หนังสือปลอม ที่ ShowDC เนี่ยนะเขามีบริการ shuttle bus ด้วยฟรี shuttle bus นะครับ มีไปไปไปสุวรรณภูมิ ดอนเมือง ไม่รู้ว่า เออไปได้ คล้ายๆเป็น bus station อยู่ที่นี่เลยแหละ หลังจากที่เดินทั่วห้างแล้วนะครับ สรุปง่ายๆเลยว่ายังไม่ควรจะมา เพราะว่ามันยังมีอะไรเปิดน้อยมาก ของกินนะครับ ก็ยังน้อยอยู่ แหล่งช้อปปิ้งก็ยังมีปิดที่เปิดก็งั้นๆ คิดว่าน่าต้องรออีกสักพักหนึ่งนะครับ ให้มัน แบบว่า grand opening แล้วมันดูมีอะไรมากกว่านี้หน่อยหนึ่งแล้วค่อยมาแล้วกันนะ <laughs> เพราะว่า มันไม่มีอะไรอ่ะ เออ มันไม่มีอะไร จริงๆ สำหรับพาทัวร์ที่โชว์ดีซี ไปแล้วดีกว่า bye.